เรียบร้อยไหมคะ อันนี้คือบทบัญญัติใช่ไหม บทบัญญัติที่ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีกี่ข้อคะ มีกี่ข้อ 4 ข้อ ข้อที่ 1 คืออะไรนะ ข้อที่ 1 คือ ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ คือทุกคนต้องให้ความเคารพใช่ไหมคะ ทุกคนจะไปลบหลู่ได้ไหม ไม่ได้ ดูหมิ่นได้ไหม ไม่ได้ จับจ้วงได้ไหม ไม่ได้นะคะ 2 คือทรงเป็นประมุขของไทยในการปกครองระบอบ ประชาธิปไตย เพราะว่าประเทศไทยใช้การปกครองระบอบอะไรนะ ประชาธิปไตยที่มี คนที่ไม่ตอบนี่จำได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหม ไหนลองตอบซิประเทศไทยมีการปกครองรูปแบบไหน อะไรอีก ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็น โอ้ย ไม่ตอบ วันนี้ไม่คุยแล้วก็ไม่ตอบด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่คุยดีแล้วแต่ต้องตอบด้วย ข้อ 3 คือทรงใช้ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ 4
ศาสนาและศาสนา
ทรงเป็นผู้ทำนุบำรุงศาสนาและศาสนาอื่นในประเทศไทยใช่ไหม แสดงว่าทรงมีการทำนุบำรุงทุกศาสนาไหม ทุกศาสนาเลยนะคะ ต่อไปเรียบร้อยหรือยังสไลด์นี้ เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะไปต่อ เมื่อกี้นี้เราดูบทบาทและทีนี้ไปดูถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย จดลงไปเลย 2 ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย ก็คือความสำคัญของสถาบันนี้เป็นไงบ้างสำคัญไหม สำคัญไหมคะ สำคัญไหมคะ ไม่ช่วยกันตอบเลยอ่ะ พาไปเล่นเกมโชว์ไม่ได้แล้ว ไม่ช่วยกันตอบเลยห้องนี้ใช่ไหม มีความสำคัญยังไงบ้างใครทราบบ้าง เนี่ยให้เวลาจดก็ได้ไม่ถามก็ได้ เวลาจดก็ตั้งใจจดมากเลย พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ เช่นรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยทรงใช้หลักการปกครองประเทศโดยใช้หลักอะไรทราบไหม ใช้หลักการปกครองประเทศโดยใช้หลักอะไรทราบไหมคะ เคยได้ยินคำว่าทศพิธราชธรรมไหม นี้แหละหลักนี้แหละคือหลักที่พระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยใช้ในการปกครองดูแลประเทศของเรา เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยังความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย มีอะไรบ้าง มาดูกันว่าในความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยมีอะไรบ้าง พร้อมยัง เสร็จยังคะสไลด์นี้เสร็จแล้วนะไปดูต่อเฌอแตมเสร็จยัง เดี๋ยวรอเฌอแตมแป๊บหนึ่ง พระมหากษัตริย์ไทยนะคะทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักของ ทศอะไรเมื่อกี้คุณบอก ทศพิธราชธรรม หนึ่งทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมหรือธรรมของพระราชากี่ประการ10 ประการถ้าพูดแค่ว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยนักเรียนต้องคิดว่ามันมีกี่ข้อ ทำไมถึงมี10 ข้อ เพราะคุณครูเฉลยไปแล้วใช่ไหมทศแปลว่า10ทรงใช้หลักการปกครองประเทศ ทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมเขียนไปด้วย1จดหมดเลยไหมจดนิดเดียวก็ได้ทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมแค่นั้นเอง ทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมทศพิธราชธรรมเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลักธรรม10 ประการ เคยได้ยินไหมอะ ไม่เคยเลยเหรอ เขาบอกว่าความสำคัญก็คือพระมหากษัตริย์ไทยทรงใช้การปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ปวงชนชาวไทยใครได้รับประโยชน์สูงสุดเนี่ย ใครได้รับประโยชน์สูงสุดประชาชนพระมหากษัตริย์ใช้หลักการปกครองประเทศโดยหลักทศพิธราชธรรมคนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือประชาชนนะคะแล้วก็ส่งผลให้คนไทยคนในชาติที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความ อยู่กันอย่างสงบสุข นั่นเอง หรืออยู่กันอย่างสันติสุขใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังคะสุพรรษา จดแค่ทรงปกครองประเทศโดยใช้หลักทศพิธราชธรรม แค่นั้นเองใครเขียนเร็วเขียนหมดเลยก็ได้จะได้ทราบจะได้ไม่ลืมว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยคือหลักธรรม10ประการ ใครรู้บ้างว่าหลักธรรม10ประการมีอะไรบ้าง มีอะไรคะ อ้าวเชอแตมบอกมาแล้วว่าเป็นทานหรือการให้มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีทานการให้แล้วมีอะไรอีกใครทราบบ้าง หลักธรรม10ประการเนี่ย เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวรอเชิญแตมกับปัญญาวุฒิหน่อยแข่งกันอยู่ อาจารย์จุลีด้วยได้ รอได้เพราะว่าทุกคนที่รอเนี่ยคือคนที่ช่วยคุณครูตอบหมดเลย ทีนี้มาดูกันว่าธรรมของพระราชาหรือทศพิธราชธรรมธรรมะ10ประการประกอบไปด้วย เรียบร้อยหรือยังปัญญาวุฒิ เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้เธอแตมบอกว่ามีอะไรนะ ทานหรือว่าการให้ใช่ไหมคะ ขึ้นมาทีเดียวเลยนี้ไม่ได้เด้งมาทศพิธราชธรรมประกอบไปด้วยหนึ่งคือ อ่านพร้อมกัน 2 3 4 5 6 7 8ต้องเป็นความอะไร ความไม่เบียดเบียนเดี๋ยวครูแก้แป๊บหนึ่งค่ะ แก้สไลด์ เดี๋ยวแก้สไลด์แป๊บหนึ่ง ความมีเบียดเบียนถูกหรือผิด ต้องเป็นความอะไร ไม่เบียดเบียน ความไม่เบียดเบียน เรียบร้อยค่ะ ความไม่เบียดเบียนแล้วสุด9 ความอดทน10ความยุติธรรมจดลงไปด้วยเลย จดลงไปเลย10ข้อ จะได้ไม่ลืมทศพิธราชธรรมประกอบไปด้วย1ทานทานก็คือการให้
ไปขึ้นหน้าใหม่
การให้หรือการเสียสละนั่นเอง2ศีลศีลก็คือความประพฤติที่ดีงาม ทั้งกายวาจาใจศีลที่เรารู้จักมีศีลอะไรบ้าง ศีลห้า ใครไม่รู้จักศีลห้าบ้าง เมื่อวันไหนเรารับศีลกันไปใช่ไหมคะ ศีลห้า บริจาคบริจาคก็คือการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนตนคืออะไร คืออะไร คืออะไร ประโยชน์ส่วนตนคือ สิ่งที่ทำอะไรแล้วมีผลตอบแทนกลับมาให้ตัวเองใช่ไหมคะ เช่นอีกแล้ว เช่นอะไรดี เช่นสุพรรณษาบอกว่าคุณครูขาเดี๋ยวหนูช่วยส่งสมุดค่ะแต่คุณครูจะต้องให้คะแนนหนูเพิ่มครั้งละ2คะแนนนะคะ อันนี้ประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนตนเพราะว่าเขาอยากได้อะไรเขาถึงทำอยากได้คะแนนแต่ถ้าเกิดสุพรรณษาบอกว่าคุณครูขา เดี๋ยวหนูช่วยถือลงไปส่งที่ห้องนะคะอันนี้คือประโยชน์ส่วนรวมเพราะว่าได้เอาสมุดของเพื่อนๆไปส่งให้ใช่ไหมคะ นั่นเอง ต่อไปความซื่อตรงหรือความซื่อสัตย์ก็คือซื่อตรงแล้วก็ดำรงอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง ความอ่อนโยนก็คือการมีอัธยาศัยอ่อนโยน เป็นไงความอ่อนโยนเจอเพื่อนตบไหล่กันปักปักได้ไหม ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกันไปใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวแบบวันนี้เพื่อนอารมณ์ไม่ดีมาตบไหล่ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเห็นไหม เพื่อนบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรเราเล่นด้วยอย่างนี้นะก็คือเธอเป็นยังไงหยุดเป็นเที่ยวไหนมา ไม่เป็นไรค่ะทำอย่างนั้นได้ค่ะ